มากินอินทผลัมด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเพชรน้องพลอยค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่ปลอกหมอนก่อนแป๊บหนึ่ง ไหนเรายายเอาสีนั่นมาย้ายลูกมา หอมมาก โอ้หอมหอมหอม หอมหอมหอม ผ้าไข่เดีย ห่มดีดีอุ่นอุ่น แม่แอนซื้อให้หนูตั้งแต่เลย ประตูมาแต๊กแต๊กแต๊กมาอีก แอนใส่ปลอก ปลอกหมอนก่อน
วันนี้ไม่ออกบ้านเลยนะ
ฝน
อากาศดีนะ
ฝนตกใช่ไหม
ไม่อากาศดี
เอ้าบอก ร้อนร้อนร้อน ร้อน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  เซเว่นกัน จะได้มองเห็น ตัวหนังสือเล็กๆสวัสดีจ้าคุณยายสวัสดีค่ะ โอ้หัวขาวอีกแล้ว ขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามาชม ช่องของตาเล่ใจเกินแสนเพราะว่ายายก็ไลฟ์เหมือนเดิมเพราะว่า ตาไลฟ์ไม่เก่งตาแกบอกว่าอยากไลฟ์อยู่แต่ว่า ไลฟ์ไม่เป็น ก็จะเป็นยายแตนไลฟ์ให้เหมือนเดิม พี่น้องอันมุเจ้าอันเบิ้งเพจดีๆนะเด้อเพจ ข้าเจ้าปลอมเพจหลายซะเด้ ของแอนก็มีของยายก็มี ที่เป็นช่องของมันทุกคนต้องดูตอนที่คนติดตามนะคะ เขาจะทำ ใช่ไหมไม่ต้องมาเอา เพจยายแตนไปลงหรอกยายแตนหน้าไม่สวยไม่ต้องไปเอาลงนะคะ เอาหน้าใครหน้ามันนะคะถ้าจะตำเพจนะคะ พี่น้องค่ะ เดี๋ยวเอาเพจเอา ของคนอื่นไปลงนะคะ แล้วคนมันก็หลงไปกดติดตามนะคะ <laughs> แม่นบงเจ้าวะ เพจของไผของมันโลดมันจัง ภูมิใจต่อมันจังเป็นความสามารถเฉพาะตัวต่อ ถ้าข่อยว่าว่าข่อย ข่อยตัดต่อว่าเป็นข่อยก็ สามารถลงเองเฮ็ดเองได้อยู่ ข่อยก็บ่ตัดบ่หยังมันแล้วข่อยก็เว้าไปข่อยก็เฮ็ดจังซี่แหละ <coughs> แล้วก็มันจะมีช่อง อ่าช่องซื้อเสือขาวอ้าวใครมาเปิดไฟเล่นอะไรเนี่ย
พ่อเนี่ย
บิวบิวบิว
มันจะมี
ตับแก้วเหนียว
ช่องของมัน
ไอ้ทิศ
น้องเพชรน้องพลอย
ทำไมไม่ยอมทำเลยครับ ไอ้ทิศ
อันนี้ใส่ปลอกหมอนนะคะซักแล้วแต่นี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่เอาไปตาก
ตามไปแล้วครับ
จะไป
พัดลม
ตามไปแล้ว
มาเอาปลอกมาลูกเอาปลอกมา ไปเอาหมอนมาให้ยายอ๋อไม่ใช่อันนี้อยู่ข้างบนกัน อันนี้ปลอกหมอนหนูอยู่ข้างบน ยายแอลซักให้นะคะ มาสวัสดีค่ะก่อนลูกมา มาสวัสดีค่ะก่อนกินอินทผลัมไหมคะนี่นี่ยกให้เพื่อนดูนะอินทผลัมไหมคะ
หา
เอาสวัสดีจ้าก่อนดูคนเพื่อเอาดาวให้ มีคนให้ดาวจ้าสวยก่อน
จ้า
จ้า ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะเวลายายเสียวโทรศัพท์ให้โอ้ยจักว่าหาคำบอกมาจะใส่ แต่ว่าก็ดูให้ให้เป็นเวลานะคะ
ไปดู
no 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 ให้ดูเป็นเวลานะคะไม่ให้ดูตลอดจ๋า
ได้เลย
เด้ ดาดึดดาดึนดึนดึน ดึดดาดึนดึนดึน อ๋อนี่ปอกหมอนลูกนี้ของตา ขอบคุณค่ะเก่งมากค่ะ พรุ่งนี้น้องเพชรน้องพลอยจะไปไลฟ์สดช่วยคุณพ่อนะคะไม่ได้ไปช่วยนะคะจะไปเป็นกำลังใจให้นะคะ เป็นกำลังใจให้คุณพ่อนะคะ คนคือถอดพอคนโทรหาเลยคนโทรหาพอคนละ วันนี้เจอกันพรุ่งนี้เจอกันในกลุ่มปิดค่ะ
โก
เออ อ่าอ่าร้องเพลงให้ยายฟังสิ โอชีเสิร์ฟอีกแล้ว
ไม่ใช่
สวยเลิศชีเชิด
ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไรนะ
ไม่ใช่ปาก
อ๋อ ชีปัง เก่งมาก
ไม่ใช่
สวยโอ้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ กูยิงกูเวเว เว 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 วากัง ปิงกังกัง
โดว่าโดเรมีให้ยายฟังสิ
เงา มีเส้นละ
เฮ้โดเรมีต้นหลามเลยเอาได้แล้วเอาเอาใหม่ หนู ขอ เวลาสักสามนาที ไม่ต้องชมว่าหนูเสียงดีถ้าจบเพลงนี้อย่าเพิ่งหนีกันละกัน เก่งมากเก่งมาก
รักกิน
อะไรนะลูก
อาดากินจะเป็น
อ๋อเพลงอะไรหรอ หักหรือยังฟันไอ้ดูดิ ว้ายฟันหักแล้วอย่าไปกัดลูกมันหัก หักเบิร์ดอะไรกันไร โด เร ยายจะให้ดูเลยนะยายจะให้ดูโทรศัพท์ถ้าใครมาพูดให้ยายฟัง มามา
ทำมันนะ ทุกใจจริง
อ่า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 สัมมานัก
ขา
อีอย่างต่อ ไล่มน
กา
ยักษ์
ไว้
เฮ้ย
โอ้ย ตรงนี้
พี่ยายแล้วอะไรอีกต่อ เออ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  เออ จมูกของ จมูกอะไร
ลูกคน
จมูก จมูกของข้า จมูกของข้า
นี่นี่นะ ไปดูมวยกูของขาหลัก
อ๋อไม่เอาหรอกค่ะไม่เอาจมูกของข้าหรอกจมูกของใครล่ะลูก ไม่เป็นจุก พอเต็มแล้ว หมดแล้ว
เงินเงินเอ้ย เงิน
โอ้ยแขนหนูเป็นไรอะลูกแม่ยายเป่าให้
เงินเอ้ ย
แล้วอ่ะหนูรายงานตัวหน่อยหนูหนูชื่อ
หนึ่ งชื่อ
เด็กหญิง
เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไร
พลอย
พลอยอะไรปุอะไร
ปีบูดีชาย
อ่า ลูกแม่
บาบ้าน่ะ
ลูกแม่อะไร ลูกแม่
แม่
แอนอระ ดี ลูกพ่อ
พ่อแม่
ลูกพ่อบอย
พ่อเลย
ศิริชัย
สีสีสีแด
ใจ
ง ใจ
ใจเกินอะไร ใจเกินอะไร
พ่อแน่
ใจเกิน
พ่อแน่
ใจเกินพรุ่งนี้วันแม่แล้วค่ะ
พ่อเกิ
หนูจะได้หอมแม่ไหมเนี่ย แม่มาแม่ไม่ได้มาแม่อยู่ไหนไม่รู้แม่ทำงานอยู่แต่ว่าจะโทรหากันโอ้อย่าโยนค่ะจะได้โทรหากันเองนะคะอุ้ย
ได้
อุ้ยอะปากปาก เอาเอามาได้ไงเอาอะเอาได้เลยได้เลย
อื ม
เอาถึงไหมอุ้ยไม่ทัน อู้ไปก่อนเลย เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยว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 ให้ป้าส่งมาให้ใหม่ส่งมาให้หน่อยค่ะส่งปากกว้างๆมาให้หนูหน่อย เฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนยายดูให้ เอเอเอ
ไม่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาให้โอ้มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวให้มาก่อนเดี๋ยวมาก่อนยายจะบอก อื
อืม
เฮ้ย แม่เราไม่อยู่ตอนนี้เราก็ไหว้กัน
เออเออ
เราไหว้ทีหลังนะ เดี๋ยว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 ยายยายจะเป็นคนดู ยายจะเป็นคนดูให้ มายังเดี๋ยวเดี๋ยว
มานำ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 
เออนำนำนำนะนำนำนำนะหน้ามันเหมือนมายังไหนได้ยายดูให้ก่อน อุ้ยยังไม่อ้าปากเลยอ้าปากยังไม่มาเลยเดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวได้ยายเป็นคนดูให้ เดี๋ยวเดี๋ยวยายเป็นคนตัดสินให้คนกลาง กดกดกดฮึ ฮึฮึ กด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 ฮึฮึมายัง พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันพ่อพรุ่งนี้วันแม่วันไหนๆก็วันแม่วันพ่อไม่วันไหนๆเราก็รักเหมือนเดิมรักพ่อรักแม่รักพี่รักน้อง
ตัว
โอ้ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวมายังเดี๋ยวยายดูก่อน เอ้าตอนนั้น ตอนนั้นไปไหนนะ ตอนนั้นไปไหนนะ มาดาวดาวดาวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ มาแล้ว ว้า เพชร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 เร็วเพชรเร็ว เพชรโดนอ่ะไปอย่าเพิ่งดิโอ้ยอย่าไปกดออกนะอย่าไปกดออก
อ่า
โอ้ยลูกสาวแม่ มาอย่างลูกรอนะลูกต้องรอก่อนนานๆถึงจะมา
หนูโดด
ตดอ่ะ ทำไมหนูตดล่ะ
โอ้
อืม
ย
แย่งกัน แย่งกัน
หนูเหยียบข้างแมว
ขา อืมอย่าพักกันไหมโอ้โหเหม็นตด มายังลูก อ๋ออ้าปากยังไม่มา
ไป หากันนะ
เดี๋ยวยายดูก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นี่นี่ไงตัวเนี้ยตัวเนี้ย คุณนงนาถกา พานะพาพานะนัน เดี๋ยวอย่าเพิ่ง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 
อาถูกแล้ว
เอายังไม่มายังไม่มายังไม่มา
ทำไมมา
เดี๋ยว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  เราต้องลองเต้นรอลองเต้นรอ มันฆ่าแต่งานกันไม่บริเหตุดอก เออ ไม่ได้งานกันคุณนะไม่ได้บริเหตุจากคนจากคน
หนู
อะไรลูก
อัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยายดูก่อน
ค่ะ
สัมมานักขา
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่ยาย
เล่น
หมูเล่งหมูเล่งหมูเล่ง
อ่ะอ่ะ
ว้าโอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่พลอยเร็วเร็วเร็วพี่พลอย เฮ้ยพี่พลอยเร็วพี่พลอยน้องเพชรน้องเพชรเร็ว
มันเป็นหนูค่ะ เอา
โอ้ น้องเพชรไป โอ้เดินยังไงนั่งไงนั่งไง จมูกน้อยน้อยจมูกของใคร จ้า
เอาเอาขออยู่ในตู้เย็นอุ่นก็ได้บ่อัน
จ้า เขาจะหัน
เอาเอาเอาในตู้เย็นอุ่นก่อนเนาะ
แมน
จ้ะ
เอาจะหันละใส่
จ้ะ
จริงจริง
เดี๋ยวล่ะไปตากว่าไปไปตากมาเรียนสามสิบนาที
อันนั้นอันนี้ไหมอันนี้อันนี้เขามาได้มาสองอัน ปอกหมอน
นี่เอามาแล้วพุ่น
เอามาตั้งพูดเลยไปเก็บมาแล้วมาใส่แล้วนี่อันนี้ไม่เหลือแต่สีฟ้ากับยังไง
นั่นล่ะ กะกะกำลังไปตาก
เจ๊
จ้ะเพราะว่ามันโดนไปสองชั่วโมงน่ะไปตั้งเวลา
อืม เจ๊
ปั่นให้ห้องแล้วล่ะ
วัน
โอเค
เดี๋ยวไปฝึกบ่อยมันมันเหม็นกัน
จ้า
หนูเห็นแล้วแล้วเดี๋ยวหนูเห็นไปวน ปูที่นอนน้องเลยเนาะค่ะ
ไม่ไหวปะ
จ้า ปูที่นอนเลยค่ะ
วัน
นี่ตัวขาวก่อนนะ <laughs> ญาติกัน เนี่ยภาษาเด็กหน่อยเอามายัง ตัวอะไร ใครเนี่ย ใคร เพชรพี่บอยหาย
เจนแต่งกินไฟ กินไข่ด่ะ กินจะปะอันเนี้ย อูเบเดนะ
หายแล้ว หา ช่วยด้วย <laughs> เป็นไรลูก
ลม
ล้มเหรอโอ้เจ็บตรงไหนคะ อ้าเจ็บตรงไหน
จับ หนูทวดไปหน่อยนะ
หืม
น่าไปเด็กยายจี
ว่าไปหนักตรงไหนลูก
ก็ไม่เห็นเจอเลย
หืม
ทีนี้
อืม
ไม่เห็นเจอ
พวกไปทางนี้
อัพที่เลย
เหรอ
อยากไม่เด็กไม่รู้
นี่ อืมมันเจ็บมาก อ่ะอะไรทำอะไรเนี่ย
จะจะจะมาหน่อยเลยจะทิ้งขยะปะปังเต็ดใจ
อ้าวเหรอ นะ
พัน
อย่างนี้เหรอลูกอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ้าวไม่ใช่แล้วยังไง
อันเนี้ย
นี่เหรอ อ้าวพลอยหาย น้องเพชรพลอยหายไปไหน
พี่ทิ้งตรงป่า
เหรอ
พี่ทิ้งตรงป่า
โอ้ไปทิ้งตรงป่าเฮ้ยทำเป็นนะเนี่ยรู้เรื่องหมดทุกอย่างเลย
ว้า
ดูดูดูเขาทำนะ
ไม่เห็นเจอเลยนะ
ไม่เห็นเจอเลยนะ
อ้าวพ่อโจหมดเต็มหมดแล้ว
อืมโคตรเต็มหมดแล้ว
อาทิ้งตัวป่าค่ะ
เราทิ้งตรงป่าค่ะอ๋อ เอาไปทิ้ง เอาไปทิ้งตรงป่า มู่หมาหน่อย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอืมกำลังเล่นกันค่ะพี่น้อง
ไปแล้ว
เอเอเอ
ไปแล้วแต่แต่แต่
จ๋า
แต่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 บีบีไปแล้ว
จ๋า ใครนะลูก
บีบีไปแล้ว
บีบีไปแล้วใครโทรมา ไปรับโทรศัพท์ที่ใครโทรมา
แม่แต่
อ๋อ
จริงๆตรงป่า
อาจิ้งตรงป่า เฮ้บ อ๋อเอาเข้าหาเข้าหาเข้ายายแล้วแล้ว
จริงๆ ตรงป่า จริงๆ
โทรศัพท์ใครโทรมาลูกมายายรับมายายรับเอา
ตรงป่า
เอาเอาเข้าไปเข้าไป
จริงตรงป่า
เอาไปทิ้งตรงป่าเลยนะเอาไปทิ้งตรงป่าเลยเอาเข้าไปเอายายทวด <laughs> ทวดหนู ทวดหนูโทรมา ทวดหนู
จริงตรงป่า
เออเขารับโทรศัพท์ก็เป็นยาย มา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  มามามายืนขึ้น
จริงตรงป่า
เออไปทิ้งตรงป่านั่นแหละก็ไปทิ้งตรงป่าโอ้ เอา เอาเหยียบเข้าไป พี่พลอยน้องเพชรเอาไปทิ้งตรงป่าเลยนะน้องเพชรนะไปเข้าไป ทวดฝนตกป่ะแม่
โอ้ยตกกับว่าแห้งกับสู
เต้ตกหน่อยๆ
จ๋า จ๋า
จ้า
เอาทิ้งตัวแบบน้องเพชรหน่อยนะ หนูรัก
เอาใส่ตะเทียเดียวต้องพูดแล้ว
ก็ทิ้งตรงปากค่ะ
มันเขียวบ่ขัน
แม่หนูรักทิ้งตรงป่าเพชรค่ะ
โอ้ ฮะ บอใส่โลดใส่เอาเขาจะกินนึกเอาละกินน้ำกันละบ่หาแต่นั่นดอกใส่โลด จะย้ายก็กินข้าวเหนียวข้าวเจ้าอยู่น่ะ มามา เอาใส่ไปเครื่องนึง เครื่องถุงก็ใส่ทีเดียวบัดใส่อีกทีนึงกับบัดมันถูกแล้วเนาะยังใส่อีก
ออกไปนี่เลย มือจริงๆตรงป่าเหรอ
เอออ้อยมันซ้ำนั่นล่ะ
จริงตรงป่าเหรอไม่ได้หรอกนะ
ไม่ได้หรอกนะ
มันทิ้งตรงป่าจริงตรงป่าเหรอ
เขาเล่นอยู่นี่ละแม่พูนะ
โอ้
เพชรเพชรเอาตรงนี้ น้องเพชรฟังยายไหมเนี่ย มึงกันนะ ไม่เลี้ยวอยู่ใส่มือมึงบ่ฟังคมคนนี่เหรอ มึงก็บ่ฟังคมคนฮะ มึงกันนะไม่เลี้ยวนี่นี่นี่ไม่เลี้ยวนี่อู้ยพอดีเลยตา เนี่ย